สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับเพชรอีกแล้วนะคะ
พบกับรถเหมือนกันจ้า
วันนี้เราได้อะไรมากิน
ปลากระพรุนน้ำจิ้มซีฟู้ด
แมงกะพรุน
โอ้เดแมงกะพรุนน้ำจืด
กับ
กับ
เห็ดเข็มทอง
เห็ดเข็มทองราดน้ำจิ้มสุกี้
วันนี้ก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ สีเขียวๆเนาะ
เลือกเอาสีนั้นกับน้ำจิ้มสุกี้
ก่อน
มักแบบใดกับแบบนั้น
<coughs> ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้นะคะ เพชรฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เพชรกับรถด้วยนะคะ
จ้าให้ครบหนึ่งพันซับเร็วๆเราสิมาจัดซอยจุ
บาย
เฮ้ย
ไปทุกคน ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของแหวนเพชรพากินด้วยนะคะ ไป
ทำแหลก
วันนี้เราได้มาละแบบ ใหญ่ๆ
โตโต้โอ้
ขออนุญาตใช้มือและก็ใช้ช้อนเด้อ
ขออนุญาตใส่มือเด้ อ
เดี๋ยวเขาซิซิม
แล้วแต่จังหวะ
ซิซิมอัน
อืมอืม
เห็ดเข็มทอง ไปไหนอีก อืม
อืมจวด
อืม
เห็ดเข็มทองเป็นยังไง
หืม
ใช่ปะอืมแซ่บอยู่ตัวนี้เขาจะบอกเธอเอาหลายๆ
หืม
อืม
อืม กึดๆมาก
คล้ายๆอย่างก็สบายนาง
อันนี้เราลวกแล้วนะคะ
อืม
อันนี้น้ำจิ้มสุกี้ อืม
อืมสุดยอดมันเกิดขึ้นได้เดี๋ยวเธอ
อ่ะ เดินตลาดไปเจอพอดี โลละร้อยหกสิบ
ร้อยยี่สิบ
เอาร้อยยี่สิบ
ยางผ่านไปเราก็ยังวนกลับมาเอา
ไปพูดว่าอยากกินรถทำเป็นไม่ได้ยิน
อืมบอกเอาสิก็ไม่เอาก็เดินผ่าน
อืม อืม น้ำจิ้มบางอ่ะเขาก็อร่อย
อืม อืม
อืม
อืม
ยายสลัด
เอาได้ปะ
อืม อืม
อืม
มีคนมาคอมเมนต์ว่า อะไรนะ
มูมามแต่เรียบร้อย
เออ บอกว่า ให้เรา แต่งหน้าหน่อย แต่บอกว่า
ว่าหยัง อืม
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 เมื่อก่อนเราก็แต่งอยู่นะหมายถึงเพชรนะเพชรแต่งอยู่ทีนี้พอมีโควิดอ่ะทุกคนแล้วมันใส่แต่แมส เพชรก็เลยขี้เกียจแต่ง แต่งไปก็ไม่มีใครเห็นเปลืองเครื่องสำอาง
ก็เลยก็เลยกลายเป็นขี้เกียจไปเลยบอก
อืม มันก็ดีนะ มันประหยัด
เยอะเลยแหละ
มาเล่าซิเมื่อก่อนเป็นยังไง <laughs> ก็
เข้าร้านสำอางทีนึงนี่แบบ พันสองพัน
อืม ลิปเอยปัดแก้มเอยคิ้วเอย
แล้วมีมีแผนด้วยนะ มีการหลอกล่อไปดูเฉยๆ เฉยๆอีกยัง กลับมาเต็มกระตา
<laughs>
อืม ต่างมองวักแวกวักแวก ทำยังไง อืม
อนุญาต ใส่มือ
เต็มที่เลยค่ะ
อืม
อืมงานกระดูกกู
นี่มาตัง อืม อร่อยเนาะ
อืม
อืม
หืม มะละหวานเหรอ ลอง อืม
เป็นยังไงบ้าง
ก็อร่อยแบบนึง เขาอยากกินหมูกระทะบุฟเฟ่ต์เธอพาไปกินนะ
หืม ยัง
ก็อยาก
ยังก่อน
หมูกระทะบุฟเฟ่ต์
อืม
ร้านที่เราเห็นไว้ไหม
ที่ไหนนะ
ร้านที่เราไปเจอไว้นะ
ที่ไหนล่ะ
ข้างปตทอ่ะ คนเยอะๆน่ะ ไหนมองกินอ่ะ
พอลวกแล้วมันหด
เออ ตอนมันลวกได้หลายหลาย มันไม่เป็นตัวแบบนี้ได้ตอนยังไม่ลวกเนาะ อืม
อืม หมดแล้วเหรอ
อืม
อืม โดนน้ำจิ้มแล้วอะตัง หนูกินไม่ได้หรอก อืม
มานี่เขาเลี้ยงหรือว่า เขาไปอันนี้มานะ
ไม่รู้เหมือนกัน เพิ่งเคยกินครั้งแรกเหมือนกัน หมดแล้ว
จับ
ผักกระเบิด
อืม จ้ะมื้อนี้ ปลากระพุน โอ้เห็ด ปลากระพุนลวกน้ำจิ้ม
แมงกะพรุน
โอ้ <laughs> บอกอีกแล้วแมงกะพรุนลวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มสองสูตรซีฟู้ด แล้วก็น้ำจิ้มสุกี้ ได้ทั้งสอง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะจ๊ะ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
ดังมา เร็ว สวัสดีค่ะหนูชื่อต่างๆนะคะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย